ครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Master Game ซี เอช นี่เราก็จะอยู่กับเซิร์ฟอ่า Combo C นะครับผม ก็เป็นแนวก่อเหล็กก่อสีประมาณนั้น อ่า ผมก็จะแนะนำโปรโมชั่นก่อนเลยก็คือเติม ห้าสิบ บาทเนี่ยได้ปืน พี เค เอ็ม สองกระบอก แล้วก็ แม็ก ห้าสิบ อี เอ นะครับผม แล้วก็สายฟ้าเสกรถสองอัน กล่องเขียว ห้า อัน จี ซี เจ็ดร้อยห้าสิบ จี ซี ครับ แล้วก็เติม สามร้อย บาทได้เซ็ตสามร้อยนะครับผม หนึ่งเซต แล้วก็ปืน พี เค เอ็ม สิบสอง แม็ก สามร้อย แม็ก แล้วก็สายฟ้าเสกรถสิบสอง ครับ กล่องเขียว สามสิบ กล่องฟ้า สิบ เซตสามร้อยหนึ่ง จี ซี สี่พันห้าร้อย จี ซี แล้วก็เติม หนึ่งพัน บาทเนี่ยได้เออชมพูนะครับ แล้วก็ พี เค เอ็ม แล้วก็จะเป็นอ่ากล่องเขียว หนึ่งร้อย กล่องฟ้า สามสิบหก เซตสามร้อยสาม ครับผม เซตพันหนึ่ง จี ซี ได้ หมื่นห้าพัน ครับ เติม หนึ่งร้อย บาทเนี่ยได้ชื่อสีอ่าบวกชื่อไทยนะ แล้วก็เติม ห้าร้อย บาทได้ชื่อสี อาร์ จี บี เติมเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้ตัวละคร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็เติมเงิน ห้าร้อย บาทได้ตัวละคร ห้าร้อย ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของการเออสุ่มหัว ก็เป็นไอ้กล่องสุ่มนั่นแหละครับที่ได้จากเติมโปรโมชั่น อันนี้ก็จะเป็นเออกล่องสุ่มใหม่ หาปืนเหมือนกันครับ หาปืนหาหัวตัวประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นของฟาร์มภายในเซิร์ฟครับผม เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ
เฮ้ย
ดูตัวขวาพี่เก็บคนมาเล่นก่อนไม่มี
ไม่มี
ไม่มี มาเร็ว เดี๋ยวมันเห็นสามตัว ไอ้เอ็ดหนึ่งอย่าเพิ่งโผล่ดิ เดี๋ยวก่อน
แม่งแล้วพี่ผมอะ
ข้างในหมดเลยเหรอ
ด้านหลังมา
ตายหนึ่ง
ต้องเอาหลังก่อนพี่
ตายตายตาย
สวยเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไม่ทันแล้วเอาโรงพยาบาลเลย เอาโรงพยาบาลเลย
ในรางวัลเหลือหนึ่ง
ตายหมดตายหมด
สวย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 เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้เหลือตัวนี้
เออกูไม่มีปืนแล้วพี่
ตาย
เฮ้ย ไหนแล้ววะ เออเดี๋ยวนี้มาไหน ตายอีก
ดีดีกว่าดีดีกว่า
โอ้โห นอนหลับพี่โดน
แล้วเข้ามาพี่พี่พัด
แม่งรู้เสือกรวยอีกรวยตั้งโลก
มาเต็มเลยพี่
ขวาเข้า ตาย ขวามาอีกนะ
ตาย
ตาย
มาอีกตัวนึง อ่
ตาย
ตาย
า
ขวามาน็อต
พลังก่อน
ไม่มีตังค์
บนมานะบนมา
ไปไหม
ชั้นหนึ่งสองตัวโอ้โหเยี่ยเป็นสิบเลยน็อตถอยมาถอยมาถอยมา
ไม่เอาพี่กูจะเอากูจะเอาพี่กูไหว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 
เอาอะไร มันก็จะถวายลูกกระสุนเข้าหัวมึง
เอ้ยพี่ทำไมพี่วาดวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้ย
เออเออเออ
ตายสองตายสองตายสอง
พี่พัด สวย
ตายสามตายสามตายสาม
สวย
ไอ้เหี้ยนี่ลอยหลังกูไอ้เหี้ย
พี่แม่งตื้อเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่แม่งลอยหลังกูไอ้น็อต
โอ้ยโดนหัวไม่ตายปืนกากชิบหาย
ปืนพี่ damage เท่าไหร่
ร้อยสี่ห้า
พี่เกิดใกล้เกิดใกล้เกิดใกล้ หลังพี่ตัวนึงหลัง
หลังกูตรงไหนวะ
เฮ้ยไอ้น็อตไอ้น็อตไอ้น็อตตัวกูเซตน็อต
ไอ้พี่เป็นไร
สไนสไนเอ็มหนึ่งที่พี่ได้อะสีม่วงอะ
เดี๋ยวเสีย
เออชุดหมอยชุดหมอยไอ้น็อตชุดหมอย
ดักเลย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 
ปากกูตาย
เร็วเร็วเร็วช่วยกูด้วยเฮ้ยน้องน้อง ช่วยกูด้วยพี่พัด
กูตาย
โดนไอ้น็อต น็อตเฟสด้วยน็อต
รอพี่ โดนหัว
น็อตน็อตด้วยตึกด้วยน็อตน็อตน็อต น็อตจังหวะนี้แหละน็อต ตายหนึ่งน็อต
ตาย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 
ถอยมีอีกมีอีกมีอีก
เออ
ไปกำลังไป เอามาแตกแล้วไงพี่กูอยู่ไกลยิ่งหายเลย นะโทนไหมพี่
มาละมันพี่
จะไปหาพี่อีก
ตายตาย
มีอีกมีอีกมีอีกมีตัวหาพี่อีก
สวยพี่หลังเข้าพี่พัดหลัง
โอ้ยลูกกระสุนหมด
ปืนไหมพี่ตรงนี้มีปืนไหม
ตาย
สวย
สวยพี่พี่พัดปัดเจี๊ยบ
ทำไว้ไหนวะ
เก็บทั้งหมดหวานเจี๊ยบ
พัดแม่งพี่พัดแม่งพี่พัดแม่งโคตรโหดเลยว่ะ
อันไม่โคตรคม
อ่าเดี๋ยวรอกูตายนะไอไอไอเจดูนะดูนะ โคตรควายเลยเฮียอย่างเงี้ย
พี่พัดยิงมาดิพี่พี่พัด
น้องเล่นทนายอะไรอ่ะ
อะไรอะไรแบบ
เอากูตายแทน
เอ้า
โอ้พี่พัดอะไรของมึงวะพี่
จริง โคตรโง่เลยสัส
อยู่ข้างในเอาไปเขายิงทำไมอ่ะ
เฮียข้างนอกเป็นร้อยเลย
เฮ้ย มึงเก็บของกูทำไมสัตว์
เอ้ยผมมาพี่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 
เฮ้ยไอ้นัท หน้ากู
เอ้า
ไป
ถามดูแปดพ่อมึงสิพี่ที่หลอกกู
ไปไหน
ตาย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 ข้างนอกตายหนึ่งข้างนอกตายหนึ่ง
โดน
ตาย
ว่าแม่งหาหลอกกูจัด
ไอ้เจ๊เก็บของนี่เจ๊
เก็บแน่เก็บแน่อย่าเก็บของพี่พัดอย่าเก็บของ
ผมเจ็บแล้วไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนช่างแม่งนะ ไอ้เจ๊ตัวนึง
กูเก็บแม็กก่อนน็อตยิบเก็บไปก่อนเดี๋ยวมันเก็บ
ยาพี่ยายายา
เจ๊ออกไปแล้วเจ๊
ไหน ตัว
ไอ้น็อตไม่โจขึ้นมา
ตาย เก็บ เจ๊เก็บเร็วมากไอ้สัตว์แล้วบอกไม่มี
ก็บอกให้เก็บไปอ่ะ
skill
ไม่มี skill กูดู
โคตรไวเลย
เร็วดิเร็ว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 กู
มาดิ
เอ้ยไอ้ซันจิซันจิ
กูตาย
เอือ
แตกแตกมันยี่แตก
อุ้ยไอ้น็อตตามบนลงมาน็อต
ตัวนึง
อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
ไป
แม่ง ได้โค้ดมาแล้วใส่คนเดียวสี่คนเลยแล้วกัน
โคตรเหลี่ยม
ครับโคตรตรงนี้เลยครับ
อ่าลาเบา
เออได้คิดสองกระบอกเลยวะ
คิดมันแรงเหรอวะไอ้เหี้ย
แรงนะแม็กเดียวนะ
ได้รหัสคุณอะไรนะครับ
โอเคเลยค่ะคิดเลิฟ คิดเลิฟอะไรกัน
ปืดเดียวเลยแหละคิดอะ
เมื่อวานตอนผมแตกไอ้พัดแตมมันใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ
ใช้ได้ตลอด
จะได้ตลอด
มันกี่ที
ห้าพัน
หกหมื่นหกหมื่นดอลลาร์
ห้าหมื่น ห้าหมื่นดอลไม่เหรอ ห้าหมื่นห้า
นั่นแหละ
มากกว่าดอลลาร์มีเยอะมั้งพี่
ห้าห้าห้าดอลลาร์กดแต่
พี่มันได้
ก็เหมือนอาราห้าบาท ขออนุญาตกดวาโลเลยนะป้า
บอสมันตกไปเข้าใช่ปะ
ใช่
ปิดฝันชิวๆไม่ต้องเปลืองแม็ก
ไม่เห็นได้เลยเฮีย
ถ้าเป็นสามร้อยห้าสิบห้า สามร้อยสามห้า เมื่อวานพี่ได้ damage เท่าไหร่มา
อะไร
ปืน
ทำไมล่ะมันแปดบวกสามเท่าไหร่มันสามร้อยกว่ามั้ง
สามร้อยเจ็ดสิบ
ไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงตาลาบาว
บอส
น็อต
อ่ะ
ปืนเลเวลแปดบวกหนึ่งสไนมันยิงหัวสามร้อยเมตรเดียวป่าวะ แบบ เลเวลแปดบวกหนึ่งมันยิงมันยิงหัวสามร้อยเมตรเดียวปะ
เดี๋ยว
เดียวเลยเหรอ ตอนนี้กูต้องหา